กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชน สักครู่นะครับ ที่ผมเองนะครับต้อง ตัดสินใจที่จะตัดเสียงไมโครโฟนนะครับเพราะเกรงว่านะครับว่าอาจจะมีบุคคลอื่นนะครับซึ่งไม่ประสงค์เนี่ยมาประชาสัมพันธ์ข้อมูลอื่นอาจจะทำให้ ทั้งสองฝ่ายการดำเนินการของเจ้าที่นะครับแล้วก็ฝ่ายทางวัดนะครับอาจเกิดการเข้าใจที่มันคลาดเคลื่อนและสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปผมเลยมีความจำเป็นจะต้องตัดเสียงนะครับเพื่อให้บุคคลที่พูดนะครับแสดงตนแล้วก็มีการพูดคุยกันอย่างเปิดเผยนะครับว่า มีเจตนาอะไรมีวัตถุประสงค์อะไรนะครับเพราะว่าทางผมเองนำกำลังเจ้าที่สามฝ่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเพื่อวัตถุประสงค์ก็คือดำเนินการตามหมายนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งสองท่านนะครับที่ผมกรุณาได้กล่าวว่าที่ได้พูดเมื่อเสียงเมื่อสักครู่นั้นเนี่ยก็ได้กรุณาปรากฏตัวตรงนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้สื่อมวลชนเนี่ยรับทราบไปพร้อมกันเพราะว่าเป็น เข้าใจว่าเป็นตัวแทนของศิษยานุศิษย์นะครับที่ได้กรุณามาให้กำลังใจหลวงพ่อนะครับแล้วก็นั่งอยู่ทางด้านหน้าเพราะฉะนั้นก็อยากให้รับรู้รับทราบข้อมูลตรงนี้ไปพร้อมกันนะครับว่ามีเจตนาอะไรมีวัตถุประสงค์อะไรเพราะทางเจ้าที่เราพูดชัดเจนนะครับว่าเราขอเปิดพื้นที่ในการที่เจ้าที่เราจะขอเข้าดำเนินการครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต ชี้แจงนะคะ แล้วก็ขอความเห็นใจกับพี่ๆสื่อมวลชน รวมถึงเจ้าพนักงานทุกๆท่านนะคะ นี่เป็นแถลงข่าวของคณะศิษย์พระเทพยานมหามุนีนะคะ นอกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยจะเจ็บป่วยมีอาการอาพาธมากแล้วเนี่ยคณะศิษย์เห็นพ้องต้องกันว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วควรเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยการมอบตัวก็ต่อเมื่อบ้านเมืองกลับสู่ภาวะปกตินะคะ คือเป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ เพราะการที่บ้านเมืองไม่เป็นปกติไม่เป็นประชาธิปไตยย่อมทำให้ขาดหลักประกันสิทธิเสรีภาพในกระบวนการยุติธรรม ดังเช่น การคุกคามและบ่อนทำลายวงการพระพุทธศาสนาของพระภิกษุสงฆ์นอกรีตหรือคนบางกลุ่ม นะคะ ค่ะ และการชะลอทูลเกล้าสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช และการที่ DSI ดำเนินคดีกับพระเทพยานมหามุนีโดยร้อนรนรวบรัด ผิดข้อตกลงกับเจ้าคณะปกครองและผู้ปกครองของสำนักงานพระพุทธศาสนาเป็นต้นนะคะ ซึ่ง ซึ่งข้อกล่าวหาที่ DSI กระทำต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยมีอายุความถึง สิบห้า ปี การที่จะรอเวลาให้บ้านเมืองกลับสู่ภาวะปกติในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยซึ่งก็ใกล้อยู่ตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนและประชาคมโลกแล้ว จึงไม่ได้เป็นการล่าช้าต่อการดำเนินคดีและเกิดความเสียหายต่อรูปคดีแต่อย่างใดค่ะก็นี่เป็นแถลงข่าวคำยืนยันของคณะศิษย์พระเทพยานมหามุนีค่ะ
ครับก็เป็น เอกสารข้อมูลนะครับที่ทาง ฝ่ายศิษยานุศิษย์นะครับได้แถลงแต่ในข้อเท็จจริงนะครับผมว่าสื่อมวลชนนะครับและผู้ที่ติดตามข่าวสารนะครับก็คงทราบข้อเท็จจริงถึงการดำเนินการนะครับของภาครัฐนะครับถึงการดำเนินการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเราได้ดำเนินการตามกฎหมายนะครับในข้อเท็จจริงตรงนี้นะครับเราก็มาพูดถึงในการปฏิบัติของเจ้าที่ในวันนี้นะครับหลังจากนี้แล้วนะครับทางฝ่ายผมนะครับก็ต้องขออนุญาตรบกวนทางหลวงพี่นะครับได้กรุณาพาเจ้าที่เราเข้านำตรวจค้นนะครับ
ขอเจริญพร ท่าน ทาง เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะฮะแล้วก็ท่านสื่อมวลชน คือทางวัดก็ให้ความร่วมมือเต็มที่แล้วนะฮะในการเปิดพื้นที่ให้เข้ามาทั้งเจ้าหน้าที่ ตามหมายค้นนะฮะแล้วก็ท่านสื่อมวลชนทั้งหลายแต่ว่า ก็จนใจจริงๆนะเพราะว่าวัดนี้ ก็ญาติโยมฮะก็อย่างที่เห็น โยมก็เห็นท่านเจ้าหน้าที่ทั้งหลายก็เห็นว่าญาติโยมเนี่ย มีเป็นจำนวนมากแล้วก็เขาก็ศรัทธา แล้วก็มาด้วยความรักจริงๆ ก็ต้อง แต่ทางวัดก็ให้ความร่วมมือในการเปิดประตูแล้วก็ ก็ขอ ชี้แจงเพียงเท่านี้ครับ
เดี๋ยวเขาจะจดไว้อ่าตามนี้นะพี่จ๋า เดี๋ยวนะ ให้ติดหลวงพี่ไว้เหมือนที่เด็ดนะวันนะโอเคปะ
กล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ อย่าทูครับ โอ้กล้องไหนครับ